พี่ยาคนรุม โดนเพจดังขยี้อีก จิตแผนชั่วล่อเหยื่อด้วยคำว่าฟรี วงในมาเอง แม่ค้าออกมาแฉ ขูดรีดค่าที่ ใครไม่มีเชิญไปขายที่อื่นดราม่าวันนี้เป็นเรื่องราวของแม่ค้าออนไลน์เจ้าของตลาดใหญ่สุขใจบุญพี่ยาคนรุมนั่นเองค่ะ หลายคนอาจจะไม่คุ้นหูชื่อนี้นะคะ แต่ว่าเธอเป็นเจ้าของโกดังที่เปิดให้พ่อค้าแม่ค้าที่ไม่มีทุนต่างๆเนี่ยสามารถเข้ามาขายของในตลาดของเธอได้ฟรี แถมพอเข้ามาอยู่แล้วพี่ยายังมีการไปไลฟ์โปรโมทร้านให้อีก ก็คือเป็นหนึ่งในคนดังออนไลน์ที่ใจบุญ แต่เมื่อไม่กี่วันก่อนค่ะ มีเพจเพจหนึ่งออกมาแฉว่า ภาพความใจบุญของพี่ยาเนี่ยเป็นแค่การสร้างภาพเท่านั้น จริงๆแล้วตัวเธอเนี่ยทำนาอยู่บนหลังพ่อค้าแม่ค้าที่เธอหลอกเข้าไป แล้วเรื่องราวมันจะเป็นยังไง สรุปพี่ยาเขาบังคับให้พ่อค้าแม่ค้าขายตัดราคาจริงไหม เขาเก็บค่าแปะเจี๊ยะ30,000ในการเข้าไปขายจริงหรือเปล่า ไปฟังกันทั้งหมดได้เลยค่ะ ก่อนอื่นมาทำความรู้จักกับพี่ยากันก่อนนะคะ พี่ยาเนี่ยเป็นแม่ค้าที่ขายหมูกระจกอยู่ในตลาดรังสิตแล้วก็ขายดีมากๆ อยู่ๆวันหนึ่งเมื่อ4 ปีก่อน มี YouTube ของช่องคุณเอิร์ธสดชื่น ได้เข้าไปถ่ายร้านพี่ยานะคะ มันก็เป็นรายการ 3 คนสู้ชีวิต คนทำมาหากิน แนะนำการประกอบอาชีพอะไรแบบนี้ ซึ่งในรายการพี่ยาได้บอกสูตรของหมูกระจกหมดเลย แบบที่คุณเตือนไปทำขายตามได้เลย โดยพี่ยาให้เหตุผลว่า เธอมีวันนี้ได้เพราะมีคนใจดีบอกสูตรป่าทอดให้เธอมาก่อนเหมือนกัน ก็เลยอยากแบ่งปันให้คนอื่นเหมือนกับที่เธอเคยได้รับ เรื่องนี้ก็ทำให้เธอได้รับเสียงชื่นชมจากโซเชียลเป็นอย่างมาก แต่จุดเปลี่ยนที่สำคัญตอนที่คุณเอิร์ธไปหาพี่ยา ไม่ใช่แค่เรื่องของการที่เธอได้ชื่อว่าเป็นแม่ค้าใจบุญ แต่คุณเอิร์ธเนี่ยยังแนะนำเรื่องของการทำการค้าขายออนไลน์ให้กับพี่ยาอีกด้วย ตั้งแต่ช่วยทำเพจทำไลฟ์ครั้งแรก แล้วก็เป็นคนตั้งชื่อเพจให้พี่ยาคนรุมด้วย ที่ใช้มาจนถึงปัจจุบัน หลังจากได้รับคำแนะนำต่างๆ พี่ยาก็ขยายกิจการต่างๆผ่านออนไลน์มาเรื่อยๆ จนสุดท้ายมาทำน้ำพริกซึ่งขายดีมากๆในตลาดออนไลน์ และเธอก็สามารถเก็บเงินซื้อโกดัง 30 ล้านบาทได้ด้วยเงินสดค่ะ อยู่แถวๆปทุม หลังจากนั้นเธอก็ได้เปิดโกดังตรงนี้เป็นพื้นที่ตลาดให้พ่อค้าแม่ค้ามาขายของนะคะ โดยเป็นของที่พี่ยาชิมแล้วถูกใจ ถ้าเธอเห็นว่าราคาไม่แพง คุณภาพโอเค ก็จะสามารถเอาของมาขายในตลาดฟรีได้เลย ตัวพี่ยาก็โด่งดังมาจากเรื่องการทำตลาดให้พ่อค้าแม่ค้าเอาของมาขายเนี่ยแหละ นอกจากนี้ค่ะพี่ยายังขายน้ำพริกในราคากระปุกละ 35 บาท เป็นราคาขายส่งเพื่อให้คนอื่นซื้อไปขายต่อเพื่อสร้างอาชีพให้กับตัวเอง โดยพี่ยาใช้คำว่าเอาภาพพี่ยาไปตั้ง คนรุมซื้อแน่นอน ประมาณว่าน้ำพริกของเธอดังมาก ถ้าเอาไปขายคือขายหมดสร้างอาชีพได้แน่นอนชื่อของพี่ยาก็เลยมาคู่กับคำว่าการสร้างอาชีพคน แล้วดราม่ามันเกิดอะไรขึ้น เมื่อไม่กี่วันก่อนมีเพจชื่อรถคนลุม เพิ่งตั้งได้ไม่กี่วันนี่แหละออกมาแชร์ว่าการเป็นคนดีของพี่ยาเป็นแค่การสร้างภาพ จริงๆแล้วตลาดไม่ได้ขายฟรี และพี่ยาก็ทำนาบนหลังพ่อค้าแม่ค้า โดยสรุปนะ ตลาดของพี่ยาไม่ได้ขายฟรี ค่าที่จะไม่เท่ากัน จุดที่เป็นทำเลทองก็คือในโกดังต้องเสียค่าแรกเข้า 30,000 และจ่ายค่ารายวันอีก 200 หรือบางร้านอาจจะเก็บเป็นเปอร์เซ็นต์โดยหักจากการขายของ มีค่าแปะเจียด้วยพี่ยาจะรับเฉพาะเงินสดเท่านั้น ดังนั้นนี่จึงไม่ใช่แม่พระหรืออะไร ก็เป็นการเช่าที่ขายของตามปกติของที่มาขายจะต้องราคาถูก ห้ามขายราคาแพง เพราะพี่ยาต้องการโปรโมทโกดังตัวเอง เวลามีคนเห็นว่าของราคาถูก ก็จะแห่มาเหมาโกดัง ทำให้สินค้าของพี่ยาพลอยขายได้ไปด้วยโดยที่เจ้าตัวไม่ต้องลงทุน เรื่องนี้ค่ะก็มีคนเอาคลิปพ่อค้าปลาสลิดคนหนึ่งที่ตั้งราคาไว้ที่ 20 บาท แล้วพี่ยาก็เดินมาไลฟ์แล้วบอกว่าเนี่ยขายแพงไป ขายแค่ 10 บาทก็พอ พอคลิปนี้เผยแพร่ออกไป มันก็เลยกลายเป็นดราม่าว่าเฮ้ยตัดราคาเขามาครึ่งหนึ่งแล้วเขาจะเหลืออะไรเพราะเป็นพ่อค้าแม่ค้าเขาต้องมีเงินมีกำไรนะ อีกเคสหนึ่งคือร้านไก่ย่างหลังเกาะค่ะ เดิมทีขายอยู่ 25 บาท แต่พี่ยาต้องการโปรโมทโกดังตัวเองก็เลยบังคับให้ขาย 20 บาท ซึ่งคำนวณแล้วน่าจะเหลือกำไรแค่ไม้ละ 2 บาท คนขายเหนื่อยแทบตายแต่ก็แทบไม่ได้อะไรเลยนะ มีคลิปหนึ่งที่พี่ยาเขาไปชิมเค้กหน้านิ่ม แล้วเขาก็บอกว่าราคานี้ขายแพงไปนะ ซึ่งหลายคนก็ช็อก 8 บาท ราคานี้จะให้แม่ค้าเหลืออะไรเหรอ อีกอย่างคือคนที่ขายของอยู่ในตลาดพี่ยาเนี่ยจะต้องบอกสูตรนะคะ ใครไม่ให้สูตรอาหารก็จะถูกขู่ไม่ให้ขาย พี่ยายึดคำว่ายิ่งให้ยิ่งได้ แต่อะไรที่ขายดีพี่ยาจะเอามาขายเอง แล้วก็กดดันร้านค้าให้ออกจากตลาดไป จากนั้นก็นำเพื่อนฝูงและบรรดาญาติพี่น้องมาขายต่อแทนในพื้นที่ ตอนนี้คนในตลาดเกือบครึ่งก็คือเป็นคนของพี่ยาทั้งนั้น เรื่องน้ำพริกพี่ยาขายอยู่ 35 บาท เป็นราคาที่พ่อค้าแม่ค้าเนี่ยรับมาแล้วจะต้องไปขายต่อ แต่ว่าพี่ยาเนี่ยดันไลฟ์สดขายน้ำพริกตัวเองด้วย คือกระปุกละ 38 ถึง 39 แล้วคนที่ซื้อไปขายต่อจะขายแข่งได้ยังไง ในเมื่อเขาก็ต้องขายบวกกำไรบ้าง 45 บาท 50 บาทต่อกระปุก บางคนหอบเงินก้อนสุดท้ายไปลงทุน แต่น้ำพริกกล่องเต็มบ้าน พอไม่อร่อยและโดนไลฟ์ตัดราคาอีก เรื่องการชิมอาหาร พี่ยาจะเป็นคนที่เดินไลฟ์ในตลาดค่ะ แล้วก็ชิมอาหารเพื่อโปรโมทร้านอาหารร้านนั้นผ่านไลฟ์ แต่มันก็มีหลายครั้งที่เป็นคำติแบบแปลกๆ อย่างเช่น กินตังเมนะบอกว่าหวานไป ชิมอาจารย์แล้วบอกว่าเปรี้ยว หรือร้านหนึ่งในโกดังที่ขายปลาหมึกไม้ละ 30 บาท พี่ยาบอกว่ามันถูกมาก ข้างนอกขายตัวละ100 แต่หมึกในโกดังที่ขาย 30 บาทเนี่ยมันคือหมึกอาเจนแช่แข็ง คนละอย่างกับหมึกสดที่ขายตัวละ100 เรื่องภาษีพี่ยาบอกว่าซื้อโกดังมูลค่า 30 ล้านบาทด้วยเงินสด หรือไฟเมื่อปลายปีที่แล้ว แต่ยังมีบ้านอีกหลายหลังที่พี่ยาสัมภาษณ์ว่าซื้อด้วยเงินสด แต่งบการเงินของบริษัทที่ส่งในปี 66 พบว่าพี่ยามีรายได้ 114 ล้านบาท แต่หักกำไรแล้วเหลือแค่ 1.5 ล้านบาท เท่ากับว่ารายได้เฉลี่ยต่อเดือนแค่ล้านนิดๆแต่สามารถซื้อโกดังได้ด้วยเงินสด 30 ล้าน เอ๊ะ มันยังไง แล้วที่สำคัญคือ ถ้าไปที่โกดังพี่ยาจะพบว่าร้านพี่ยาที่ขายน้ำพริกเยอะๆเนี่ย ไม่รับโอนนะคะ รับแต่เงินสดเท่านั้น โดนขนาดนี้ แล้วทำไมพ่อค้าแม่ค้าหลายคนยังอยู่ต่อ รถบอกว่าตอนแรกโกดังประกาศให้ขายฟรีจริงๆ สักพักมีการต่อเติมโกดัง เทพื้นปูน บอกให้คนย้ายลงไปขายของข้างล่างชั่วคราว ส่วนใครที่อยากขายของบนโกดังหลังเทปูนเสร็จให้จ่าย 30,000 บาท ใครไม่จ่ายก็ไม่ต้องขายต่อ เพราะค้าแม่ค้าบางคนที่มีทุนก็ยอมจ่ายจะได้ขายของต่อ จากนั้นพี่ยาก็ทำตลาดข้างล่างเพิ่ม ซึ่งพ่อค้าแม่ค้าที่เสีย 30,000 บาทไปแล้วก็งง ไหนบอกว่าจะไม่ทำตลาดข้างล่างแล้ว แล้วที่เขาเสีย 30,000 บาทไปเพื่ออะไร นอกจากนี้พี่ยายังบอกกับพ่อค้าแม่ค้าอีกว่า ถ้าใครมาถาม ให้บอกว่าขายฟรีเสียแค่ค่าน้ำค่าไฟพ่อค้าแม่ค้าหลายคนทนไม่ได้ เรื่องนี้ก็เลยหลุดออกมา มีเคสหนึ่งที่แชทเข้ามาในเพจบอกว่า ตอนแรกพี่ยาเปิดให้เอาของไปชิม ถ้าชิมแล้วชอบก็จะถามว่าราคาส่งเท่าไหร่ จากนั้นก็จะให้เอาของไปส่งที่โกดัง แต่ปรากฏว่าไม่ได้เอาของไปส่งแล้วจบเหมือนขายส่งทั่วไป ต้องมายืนขายเองด้วยเขาจะนับชิ้นว่าขายได้เท่าไหร่ เปอร์เซ็นต์ไปเท่าไหร่ ส่วนของที่เหลือให้เอากลับไป สุดท้ายเป็นเรื่องที่พี่ยาตั้งกล่องรับบริจาคช่วยน้ำท่วมในตลาดค่ะ ทีนี้มีน้องคนหนึ่งตาบอดมาซื้อน้ำพริกพี่ยาเพื่อจะไปขายต่อ พี่ยาบอกว่าเจี๊ยบนี้เป็นเจี๊ยบเด้งด่วน แล้วก็ขอหยิบเงิน 2,000 จากกล่องบริจาคน้ำท่วม บอกว่าน้ำท่วมมีคนช่วยเยอะแล้ว ทำความดีไม่ต้องเลือกที่เลือกเวลา ตรงไหนก็ทำได้เลย พี่ยาบอกว่าให้น้องเอาเงินจำนวนนี้ไปซื้อน้ำพริก ซึ่งหลายคนก็เอ๊ะ มันได้เหรอ เพราะอันนี้ไม่ใช่เงินพี่ยา แต่เป็นเงินที่คนบริจาคมาเพื่อช่วยน้ำท่วม ถ้ามันเด้งด่วนมาก ทำไมพี่ยาไม่ยกน้ำพริกให้น้องไปเลยน่ะ ทำไมต้องให้น้องไปซื้อน้ำพริกอีก อันนี้มันนักบุญคุณคนอื่นชัดๆ ซึ่งเคสเนี้ยมันชัดกว่าเคสอื่นเพราะว่ามีเป็นคลิปเลยนะ ส่วนที่เล่าไปเป็นส่วนที่ทางเพจออกมาแฉค่ะ แต่หลังจากมีดราม่าก็มีนักข่าวไปลงพื้นที่สัมภาษณ์พ่อค้าขายปลาสลิดที่เป็นดราม่าในข่าว พ่อค้าบอกว่าจริงๆแล้วเขาเป็นเพื่อนกับพี่ยาอยู่แล้ว ตอนนั้นตลาดใกล้ปิดแต่ยังขายไม่หมด พี่ยาก็เลยเดินมาเล่นด้วย พี่ยาก็เลยบอกว่าขายตัวละ10 บาทไปเลยจะได้ขายให้หมด ส่วนต่างให้ไปเอากับพี่ยา ซึ่งพี่ยาก็ให้เงินมาจริงๆ และจริงๆคลิปที่พี่ยาพูดว่าส่วนต่างให้ไปเอากับพี่ยา มันก็มีอยู่ในคลิปนะ แต่ว่าสื่อเลือกตัดไปแค่บางส่วนเท่านั้น เรื่องค่าแรกเข้าพี่ยาเก็บ 30,000 บาทจริงๆ แต่เป็นเหมือนค่ามัดจำถ้าอยู่ครบตามสัญญาก็จะได้เงินคืน การหักค่าหัวคิวจากการขายของก็เป็นเรื่องจริง เพราะบางร้านไม่สามารถจ่ายค่าเช่าวันละ200ได้พี่ยาก็เลยเก็บเป็นเปอร์เซ็นต์จากของที่ขายได้แทน อย่างเช่นร้านเค้กชื่อดังจะเก็บชิ้นละ1 บาท จากนั้นค่ะก็มีพ่อค้าร้านเค้กร้านดังร้านหนึ่งในตลาดมาไลฟ์พูดเกี่ยวกับดราม่าที่เกิดขึ้นนะคะ เขาบอกว่าเรื่องการสร้างโกดังเนี่ยพอเก็บค่าเข้าคนละ 30,000 เป็นเรื่องจริง แต่เรื่องจริงๆคือคนที่อยากให้สร้างโกดังคือพ่อค้าแม่ค้าต่างหากเพราะสมัยแรกที่ยังไม่มีโกดัง เวลาฝนตกพื้นมันเละพี่ยาก็เลยถามพ่อค้าแม่ค้าว่าอยากให้สร้างโกดังใหม่ข้างบนไหม แต่ทุกคนต้องจ่ายคนละ 30,000 เป็นการระดมทุนเพื่อสร้างที่ขายของนะ ก็เลยกลายเป็นว่าใครที่จะเข้ามาขายในโกดังเลยต้องจ่าย 30,000 ส่วนค่าที่พี่ยาเก็บจริง แต่ตลาดไหนไม่เก็บค่าที่บ้าง เรื่องไลฟ์ขายน้ำพริกค่ะ พี่ยาเคยออกมาทำคลิปยืนยันว่า ตนเนี่ยเลิกขายน้ำพริกออนไลน์ไปนานแล้วขายแต่ที่โกดังเท่านั้นถ้าเห็นเพจไหนไลฟ์ขายอันนั้นเป็นเพจปลอมส่วนอาหารก็งดชิมไปแล้วเพราะดราม่าเยอะคนอยากเข้ามาขายในตลาดเยอะคนไหนชิมแล้วเราไม่ชอบปริมาณน้อยไปเราไม่ให้ขายเขาก็ไปว่าเราเสียหายหายนะสรุปดราม่าของเรื่องนี้พี่ยาถูกหาว่าทำนาบนหลังพ่อค้าแม่ค้าบังคับให้ขายราคาถูกเพื่อโปรโมทโกดังกับน้ำพริกตัวเองบังคับให้บอกสูตร บอกว่าขายฟรีแต่จริงๆเก็บค่าที่มานานแล้วเราก็ไม่ได้สร้างอาชีพอะไรเหมือนอย่างที่คนเข้าใจแต่ฝั่งพ่อค้าแม่ค้าบางคนเขาก็ถามว่าตลาดมันก็ต้องเก็บค่าเช่าที่เป็นปกติหรือเปล่าและเขาก็ไม่บังคับเป็นการระดมทุนส่วนเรื่องตัดราคาจริงๆเขามีการตกลงราคาก่อนที่จะเข้ามาขายถูกร้านไม่ได้มีการตัดราคากลางไลฟ์อย่างแน่นอนเรื่องนี้มีการปั่นให้เข้าใจผิด แต่ประเด็นที่คนในโซเชียลเป็นดราม่ากันก็คือก็ถ้าพี่ยาไม่ได้ให้ขายฟรีแล้วอย่างนั้นตลาดพี่ยามันต่างจากตลาดทั่วไปยังไงมันเป็นตลาดที่ขายของถูกเนื่องจากบังคับว่าทุกร้านในโกดังต้องขายถูกเท่านั้นการบังคับบอกสูตรเนี่ยก็ดูไม่โอเคการเก็บค่าเช่าที่ไม่ใช่เรื่องที่ผิดหรอกถ้าอย่างนั้นแล้วพี่ยาต่างจากคนทั่วไปตรงไหนใจบุญยังไงช่วยคนยังไงส่วนเรื่องการซื้อโกดังด้วยเงินสด30 ล้านอันนี้รายได้ที่เขาแจ้งกับสรรพากรมันตรงหรือเปล่ามันจะเป็นไปได้เหรอที่มีรายได้ปีละ 1.5 ล้านแต่สามารถซื้อโกดัง30 ล้านได้อันนี้ก็คือส่วนที่โซเชียลตั้งคำถามนะคะแต่อีกมุมหนึ่งเราก็แอบอยากให้มองเหมือนกันว่าจริงๆเรื่องทั้งหมดตอนแรกมันอาจจะเกิดจากการที่เขาอยากช่วยคนเฉยๆแต่ทุกคนพอนึกภาพออกใช่ไหมถ้าเราเป็นผู้ให้ที่ดังคนจะวิ่งเข้ามาขอความช่วยเหลือจากเราเยอะมากและพอสเกลการช่วยคนมันใหญ่ขึ้นปัญหามันก็จะตามมาค่ะ เขาก็อาจจะแค่พยายามแก้ปัญหาไปตามหลักการที่เขาเชื่อว่าถ้าใครเอาน้ำพริกเขาไปขายคนนั้นจะมีเงินเท่ากับการสร้างอาชีพน้ำพริกจะต้องขายหมดแน่นอนถ้าใครขายของถูกจะต้องมีคนซื้อแน่ๆถ้าเราแบ่งปันเราจะต้องได้รับสิ่งตอบแทนกลับมาซึ่งในโลกแห่งความเป็นจริง มันไม่ได้เป็นอย่างนั้นทุกเคสเราไม่ได้บอกว่าสิ่งที่เขาทำมันถูกหรือผิดนะแต่แค่อยากให้ลองมองอีกมุมนิดนึงว่าการตั้งใจทำดีไม่ได้แปลว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่ออกมามันคือความถูกต้อง